มากินข้าวโรยเกลือนำกัน ข้าวโรยเกลือ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโอนิงิริ ข้าวปั้น นิงิเตะ โอ้ย นิงิเตะ นิงิริแปลว่า ก็คือปั้นมันอะ ไม่มีอะไรนะ โรยเกลือจริงๆ ถ้าข้าวอร่อยมันก็อร่อยอ่ะ ตอนเช้ากินข้าวไม่ลงไง ต้องห่อข้าวปั้นมากินที่เฮาส์ อร่อยนะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าชิมปุระจิ คือซิมเพิลไง โอ้ แซ่บ แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว งานของเราวันนี้ก็คือเด็ด เห็นไหม สวยยัง ไม่มียอดไหลแล้วนะ ตรงเนี้ย แต่ก็เหลืออีกตรงนี้อีกสี่แถว หนึ่ง สอง สาม สี่